ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเจตด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ลุงเจตคนเดิมมาแล้วครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมกันนะครับ วันนี้ลุงเจตจะพาคุณผู้ชมมาไหว้พระ ขอพรจากพระเงินพระทอง และขอโชคขอลาภจากตาทองงิ้วราย และไหว้รับพระราหูด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีดังต่อไปนี้ครับ ราศีแรกคือ ราศีพฤษภนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือเกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ และราศีที่ 2 ก็คือ ราศีพิจิกครับคุณผู้ชม คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่
ม่วงไทยเสนียจะไรนะฝาตะโกติดติดเนื้อพอกตัวจะได้ไป
17 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ
ให้ไปเปิดไปให้ไปเปิดช่องไปตามตะวัน
สองราศีนี้พระราหูเข้าตั้งแต่วันที่
นี่นะครับโบราณว่าหม้อโป่งแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์ครับ
10 กันยายนมาแล้วครับ ใครมีโอกาสก็มาไหว้รับพระราหูได้นะครับที่วัดสว่างอารมณ์
ศรัทธาเราต้องไปทำแท้ นะครับ ถ้าเรายังไหว
หรือวัดใกล้บ้านก็ได้นะครับ
เราก้มเงยไหวนะเพราะ
ไหว้ด้วยของดำ8 อย่างครับผม
หม้อโป่งมันจะ
และผู้ที่เกิด 2 ราศีนี้ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ
ก้มมั่งเงยมั่งลอดไว้ใต้ล่าง ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องแตะถ้าไหวก็
ทำบุญบ่อยๆนะครับ ดวงชะตามีสิทธิ์พลิกจากร้ายกลายเป็นรุ่งได้ครับ
แล้วแต่
ที่วัดสว่างอารมณ์เขาจะเตรียมของดำ8อย่างไว้ให้ไหว้ ไม่ต้องเตรียมหามาให้ยุ่งยากครับคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นอานิสงส์ที่แรงนะเป็นบุญทานบารมีที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินพลิกดวงชะตาราศีเราได้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับการทำบุญลงศพนะทำกำลังศรัทธา5 บาท 10 บาทก็ทำ
เมื่อไหว้รับพระราหูเสร็จแล้ว เราก็ไปขอโชคขอลาภจากตาทองงิ้วรายกันต่อเลยครับ มาวันไหนๆผู้คนก็เยอะทุกวันนะครับคุณผู้ชม ด้วยความมีเมตตาของตาทองงิ้วราย ที่ชาวบ้านมาขอโชคขอลาภแล้วก็ได้โชคได้ลาภกันไป ผู้คนก็หลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยนะครับ สำหรับผู้ที่จะมาขอโชคขอลาภจากตาทองงิ้วรายนะครับ ลุงเจตเองก็อยากจะแนะนำครับ ว่าของไหว้ของฝากตาทองมันก็ต้องมีถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่จะมาขออย่างเดียว ของที่จะมาฝากตาทองนะครับ ก็จะมียาเส้นที่เป็นห่อห่อละ1 บาท มีขายตามร้านขายของชำทั่วไปครับคุณผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ให้ซื้อมาจากข้างนอกนะครับ ในวัดไม่มีขายครับคุณผู้ชม เมื่อให้ของฝากกับตาทองแล้ว และขอพรเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็มาดูตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์กันเลยนะครับ ว่างวดนี้จะได้เลขอะไรบ้าง ช่วยกันดูนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เผื่อจะมีโชคร่วมกันครับ เอาจากสายตาลุงเจตที่เห็นนะครับคุณผู้ชม เอาชุด2ตัวก่อนนะครับ เหมือนจะเป็นเลข 05 35 39 นะครับคุณผู้ชม และชุด3ตัวนะครับ
ตรงบริการตัดทูป
ก็จะเป็นเลข
เดี๋ยวจะเป็นว่าพระ
605 609 635 639 435
ไว้จุดน้ำพุฝั่งข้างนอกนะครับน้ำพุฝั่งข้างนอกก่อนเนาะ
439
เอาดอกไม้
405 และ 409 นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับเพื่อจะเห็นเป็นตัวอื่นและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมและอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเจตทำคลิปต่อๆไปมาให้ชมด้วยครับขอบคุณครับ